โอเคครับมาถึงเวลาอัดช่องรองไม่ได้ทำช่องรองมานานอ่ะวันนี้อยู่ในกลุ่มเดิม Curse Food Posting รีวิวอาหารสุดแปลกรอบ 2 วันนี้ครับเราอยู่กับบังแล้วก็เบนมาดูกันดีกว่าว่าอาหารสุดแปลกที่เราเจอกันคืออะไรอันดับแรก Max Stable 400 แคล
อะไรอ่ะ
ฮะคืออะไรอะมีขนด้วยอะไร
มันคืออะไร
สตับเบิล
400 แคล มันสร้างมาจากอะไรเนี่ยมันมาจาก
ฮะ
<laughs> คำพูดของอัลลอฮ์
What the fuck
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มันคือเนื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
มีขนด้วยอะโอ้ยก็
ผมไม่รู้ โอ้น่ากลัวว่ะไปดูอันอื่นกันดีกว่าการทำพัตรากรอบอันใหญ่เหมือนว่าจะเอาแป้งอันนี้แป้งปะ
นี่อะไร
น้ำตาล
น้ำตาลเปล่า
น้ำตาลอู้
อ๋อชาไทยชาอินเดีย
crispy พาตราเว้ยมันคือแบบว่าพาตราสุด
ใช่ปะ
พาสต้า
อร่อยผมไม่รู้พาตรามันคืออะไรนะ
เป็นอาหารอินเดียถูกไหม
อู้มันเอาใบไม้มาเว้ยแล้วก็เอาไอ้ที่มันโปะโมโมมาแล้วก็เอามารวมๆก็ ฮะ
โรตี
โรตีเหรอ
อืม
ทำแบบโรตีอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเห็นปะ
หรือว่า มันม้วนเหมือนกันเหรอ
นี่แล้วพอม้วนเสร็จปุ๊บก็เอาไป ชุบเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
ฮะ what
มันกินได้ทั้งใบเลยเหรอ
นั่นสิ
แล้วก็เอาไปทอดแล้วก็จะกลาย
สีดูน่ากินสุดๆเลย
เหมือนเลือดอ่ะเหมือนเลือดนั่นอ่ะไอเลือดหมูอ่ะเออ
โอ้ มัน ไม่น่ากินเลยอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับนี่มันดูดีนะเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าใช่เนื้ออะไร
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะเนี่ยปูกำลังโดนกินแล้วมันหิว ข้าวโพดที่อยู่ข้างๆก็เลยจกข้าวโพดมากินก่อน
อ๋อ
ห่วงโซ่อาหาร
เออว่ามันกำลังหิวด้วยว่ะ ไอ้เหี้ย
อาหารสุดท้ายก่อนตาย
เออว่ะ
I love Kit Kat.
โอ้ฉันรักคิดแคทว่ะ โอ้
Why would you do that to a Kit Kat, bro?
แกทำ อย่างนั้นทำไมเนี่ย อู้
Oh, that's satisfying.
โอ้
โอ้
Oh.
ว้าวโคตรเจ๋ง
เสียงไม่
เสียงแบบนั่นมากเลย เสียงก็ดี และนี่คืออาหารบราซิลนั่นก็คือการเอารถเอา
Fries here. We're gonna take some nuggets.
what the fuck
อ้าว
เดี๋ยวนะมันเอาแป้งเคบับเว้ยมันคือแป้งกระบับป่ะ
มันต้องสับ ใช่ไหม
McDonald's wrap.
เออแป้งเคบับ
ใช่ใช่
แป้งเคบับแล้วก็ใส่แบ็คบาย
We're gonna make
มึงจะใส่เบอร์เกอร์มาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
We're gonna mac it work.
what the fuck
Now we're gonna take a quarter poundy.
ฮะ
Put that right there. Okay, now we got
มึงจะทำอะไร
ใส่อีกเหรอ
up like that.
โอ้แล้วก็
Oh yeah, it's gonna be great.
โบริโต
That's
เคบับ บริโต้แหละหลายนั้นมันก็โอเคมันน่าจะได้แล้วเอารับใส่เพิ่มอีก
more layer. Wraps this
เอาล่ะแล้วผมจะพันมันออกมารวมกัน
ว้า
Here we go.
โอ้ดูนี่สิมันเป็นรับที่ใหญ่ เลยเนี่ย
มันเป็นการกินแบบ อยากกินแมคโดนัลด์แต่ว่าไม่อยากกินทีละนิดอ่ะ
Tuck it in.
อะไรอ่ะคือเหมือนว่าอยากกินแมคโดนัลด์อยากกินเคบับไปด้วย
กินเอา
เออ
อยากกินเอาอิ่มอ่ะ
อย่าบอกนะมันจะไปเอาไปอบอะไรอีกอะ
Small panini.
เออ
<laughs>
ไม่มันเอาไปอบจริง้
ว่าแล ว ไอ้เหี้ย
มันเอาไปอบมาแล้ว
โอ้ my god
แล้วมันหั่นออกมาแล้ว
เหมือนกูรู้อนาคตอ่ะ
โอ้ดูนี่สิ
Come on.
เฮ้ยดูดีนะ
โอ้
ก็น่ากินอยู่นะ
ก็น่ากินอยู่
อันนี้ไม่แย่อันนี้ไม่แย่
ก็ดูดีอยู่นะ
เออ
ว้าว
เรามาดูคลิปอาหารตอน5 ทุ่มอะ
โอเคสุดยอด
อันนี้ดูดีไป
อันนี้อะไรเนี่ยไอ อะโวคาโดอีกแล้ว
เอาไอ้นี่อีกแล้ว
อะโวคาโด celebrate my 400 ปอนด์ milestone แมคโดนัลด์ mukbang
My mental.
พุทธ เดี๋ยวมึงทำอะไร
มันคืออะไร
นิโกโอ้โห
Now the fried chicken is here, peasants.
เอาละ นี่คือนักเก็ต
Fried chickens are here.
และนี่คือนักเก็ต
Fried chicken in the house.
นักเก็ต
Fried chicken in the house.
โอ้
Fried chicken.
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้ขอร้องวะ
ย
ไม่รู้วะ
ไม่ดูนะ
ดูแล้วไม่น่ากินอ่ะ
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกินอะไรในซูเปอร์ดีรู้สึกว่าผมน่าจะไม่หิวแล้วล่ะขอบคุณมากเลยอะโวคาโด และนี่คือสิ่งที่คนเป็นโรคหัวใจทำ นี่มันอะไรเนี่ย
เอามันฝรั่งไปต้ม
เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
มันเอามันฝรั่งกรอบไปต้มไอ้พริงเกิลอ่ะมันฝรั่งกรอบเหมือนเลอ่ะ
เออ
อ่า
แล้วมันก็มีควันออกมาเต็มเลย แล้วก็เอาควันไปใส่
มันทำอะไรอ่ะ มันทำมันบดเหรอ
โอ้ย
ฮะ
ไม่
อ๋อ
ว่ามันทำมันบดจริงด้วย
ดาร์ก
Going vegan. I'm not. Go vegan! Go vegan!
อันนี้ก็บอกว่าเหมือนคนได้กินผักใช่ป่ะแล้วไอเดียมันก็เอาผักไปบอก no vegan no vegan
อืม
Got the flaming hot chili blue pig เอานมเอาเรดบูนมกระทิงแดงเป๊ปซี่แล้วก็น้ำผักสุดเผ็ดใส่รวมกันจนกลายเป็น
ผักเหรอ
ไม่น่าแดกเลย อะไรเนี่ย What the fuck นั่นหมักลุก
เออมันไม่หมักลุกกันเหรอ
ดูดิหมักลุก
เคเอจัด
หมักลุกไข่
เฮ้ยกินเฉียงได้อย่างเดียวด้วยนะ
หมักลุกไข่
นี่คือหมากรุกอะหมากไอตัวเบี้ยมันเอาตัวเบี้ยมาไอ้นั่นอะ
นี่ นี่มันกินไข่
เออกว่าจะได้กิน
หมักลุกไข่ โอ้คุณดูนี่สิแฟนของฉันทำอันนี้ให้ด้วย อะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
ถั่ว
ไม่ใช่ถั่ว แต่จริง ๆ มันคือ
What the
ใส่สปาเกตตี้
ไม่มันคืออบูกุส
เออสุด เออว่ะ
อบูกุสอีกแล้ว
เกีย
ไอ้ปลาดูดนิ้วตีน โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันที่อะไรเนี่ย นี่คือ rare medium rare medium medium well done well done คือสุกมากอันนี้คือยินดีด้วย epic ตำนานเผาบ้าน
Legendary มึงเผาบ้านแล้ว
อะไรวะ เอาเรามาดูอาหารอินเดียกันดีกว่า
อ๋อ
ล้างหน้าลงไปจะได้อะไร นิดเดียว โจราดูโต้ชายยำยำอร่อยด้วย อันนี้คืออะไรไอติม โอ้ผมคิดว่าผมอยากตักไอติมมากเลย
รถแม่
อ๋อก็แตกเหรอ
เฮ้ยไอติมกูแดกไม่ได้กูไม่ต้องแดกแล้วทุบ ดูสิเจ้าแมวขโมยปลาไปแล้วแม่งก็เอา ยอดเอา
<laughs> ไม่ได้เอาปลาเอารองเท้า
แมว โอ้ดูนี่สิผมกำลังทำไข่เจียวแล้วมันเป็นยูกิด้วย
เชี่ยโคตรเท่อะ
ดอ
เว้ย
เท่มาก
แล้วคุณจะกินมันอีกไหมล่ะสวัสดีชื่อโคอี้ฉันอยากจะมีชีวิตตอนนี้คุณมีทางเลือกว่าคุณจะไม่ฆ่าคุณมีตอนนี้คุณกำลังเลือกที่จะฆ่าฉันอยู่เพราะฉันจะซื้อมันเลย
แต่มึงตายแล้วนะ โอ้โห
ช็อกโกแลตกินกับมะเขือเทศ
What
ช็อกโกแลตกินกับซอสมะเขือเทศหยุด ไก่ปลาหมึก
โอ้โห
ด็อกเตอร์ออคโตปัส
เอเลี่ยนไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ใส่กรอกทอดนานไปหน่อย ลืมซอสเอาเพื่อน โตซอสให้ ผมด้วยผมสั่งแซลมอนมาด้วย
ดีดาร์ก
เฮ้ยสั่งซาซิมิมามันก็ไปทอดทำหาเลย โอเคงั้นผมคิดว่ามีมน่าจะมีแค่นี้แหละทุกคนนะก็8นาทีก็น่าจะกำลังดีนะครับสำหรับมีมในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับก็
ครับผม
Food Curse Posting ก็คือเป็นกลุ่มที่ผมรู้สึกว่าผมอะไรเครียดอะไรเนี่ย โอเคผมรู้สึกว่าผมยิ่งดูผมยิ่งปวดหัวทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับ
มันคืออะไรวะ
Food Curse Posting ถ้าเกิดชอบอยากให้ทำมีมในช่องนี้ต่อก็ผมลงอาทิตย์ละ2คลิปนะครับก็มาติดตามดูได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย